สวัสดีครับผมก็วันนี้นะผมจะมาเอ่อ สอนลงตัว mod ตัว Pagani นะผมเป็นตัว เอ่อ Roadster นะฮะซึ่งอันนี้เป็น mod add-on นะครับผมหรือว่าจะเป็น โอ ไอ วี ก็ได้นะ โอเคครับผมก็รูปทรงก็จะประมาณนี้แต่ผมว่ามันสวยนะเราลองมา โหลดเลยก็กดโหลดมาเลยฮะ ก็กดแล้วก็กดแตกไฟล์มันออกมานะฮะ โอเค ได้เสร็จตัวนี้ อ่าน mod install เลยครับผม คือมันจะมีสองอย่างนั้นก็คือโหลดเอ่อใช้เป็น using โอ ไอ วี ก็คือมันจะเป็นแบบว่า auto นะ เรามาทำเป็น OpenIV เป็นตัว using โอ ไอ วี ได้นะฮะ ก็กดเปิด OpenIV ใครยังไม่มี OpenIV ก็ ไปโหลดกันเลยนะผมผมก็มีคลิปสอนไปนะฮะ ก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะ รอมันเปิดสักแป๊บหนึ่งโอเค ขึ้นมาแล้วฮะ เสร็จปุ๊บใครเขาให้บอกว่าเข้าไปที่ Tool Package Installer เสร็จปุ๊บ select file อันนี้นะฮะ ผมเซฟไว้ที่ desktop ตัวนี้ แล้วก็เลือกเป็นตัวนี้ แล้วก็เลือกตัวนี้ใช่ไหมสองพันสิบแปดอ่ะฮะ ชึบ กด open นะฮะผมมันก็จะเด้งอย่างนี้แล้วกด install ฮะ แล้วก็คือเขาจะให้เลือกว่าให้ลงไปที่ mod คือง่ายๆฮะ ถ้าลงไปที่ mod นะ จะเอ่อ ลงไปที่ mod เนี่ยมันจะไปอยู่ในไฟล์ mod ซึ่งทีนี้เวลาเราอยากที่จะกลับไปเล่นตัวออนไลน์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะสะดวกกว่า แล้วก็กดลบ กดลบไฟล์ใน mod ไปนะ แล้วก็แต่ถ้าอันนี้เนี่ยมันจะลงเข้าไปใน ตัวเกมนะ ถ้าเกิดว่าลบมันก็ ผมมองว่ามันจะยุ่งยากนะครับผมก็เสร็จปุ๊บก็ install confirm confirm install นะอะไรอยู่มาอยู่จากตรงนี้นะ โอเคกด confirm ครับมันก็รอให้มัน install นะ หรือว่าถ้าใคร เกิดว่าใครลงเป็นแบบว่า โอ ไอ วี แล้วแบบมีปัญหานะครับผมก็ทำตามนี้นะ ก็คือ แตกไฟล์จาก โอ ไอ วี มาให้มันเป็นจากจากเอ่อ ไฟล์ zip นะครับผมก็ navigate ก็คือ ไปที่ไฟล์นี้ create new file ชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ ไปแล้วก็ไปแก้ชื่อไฟล์ใส่นี้เข้าไป ทำนองนี้ครับผม เวลา spawn ก็ spawn เป็นชื่อนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปลองไปดูตอนที่เขา install เสร็จกันเลยแล้วกันฮะอ่าโอเคเสร็จพอดีเดี๋ยวเราไปดูในเกมนะครับผม ครับผมก็มาอยู่ในเกมแล้วก็ หลักการครับผมคือผมอยากจะให้แนะนำผมอยากจะแนะนำให้ใช้ตัว enhance มากกว่านะครับผมคือตัว เนี่ยฮะเป็นตัว enhance ใน trainer นะ เพราะว่าเรา spawn อ่า vehicle หรือพวกรถเนี่ยฮะ จากชื่อได้นะ ก็กดไปที่แล้วก็กดไปที่ vehicle spawner นะ แล้วก็ enter name manually นะก็แล้วก็พิมพ์ชื่อนี้เข้าไปเลยนะผม จะเห็นได้ว่าพิมพ์จาก เอ่อเหมือนใน readme นะที่เขาบอกมา เสร็จปุ๊บก็กด enter ฮะปังมาแล้วนี่ไง คันนี้ ฮะ นี่ โอ้โห เขาทำ detail สวยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ สวยว่ะ โอ้โห ว้าว อ่า เฮ้ยรถไข่วะเนี่ยคุ้นๆว่ะ อ่าฮะ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ โอ้โห โคตรแรง ผมลอง ผมลอง เอ่อ อัพมันกัน เอ่อ modify modification update อ๋อ โอ้ อ๋อ เปลี่ยนสีได้ เอา performance เอา armor เรียบร้อย โอ้โห เปิดประทุนได้ด้วยนะครับเนี่ย โอ้ยอย่างเฟี้ยวอ่ะ นี่สวยว่ะ โอ้โห แรง แรงชิบหาย อื้อหือ เอาดิฮะ คันนี้ฮะ อย่าพลาด ห้ามพลาดเลยฮะ ลอง ลองเล่นดูฮะ โอ้โห รถแม่งแรงจริง นะฮะ ส่วนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะ แล้วก็ ใครมีคอมเมนต์อะไร ก็แนะนำกันได้นะ แต่ว่าอยากจะบอกว่าคลิปที่แล้วขอโทษนะฮะ คือผมกดปิดคอมเมนต์ไว้ นะฮะ ผมขอโทษจริงๆฮะ ไป เลือกให้มันเป็นสำหรับเด็กกดผิดนะฮะผมโอเคฮะ เดี๋ยวคลิปนี้นะ คลิปนี้ก็คงจะเม้นได้ตามปกติแล้วนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วย โอ้โห แม่งแรงจริงว่ะ อย่าลืมไปลองฮะ Pagani คันนี้แม่งเด็ดจริง โคตรแรงนะฮะ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย